โอ้ ลึกลีใหญ่อันนี้โอ้พี่น้องเว้ย บ่าวพางบริยานโอ้โหโอ้โห ประมาณจักโลพาง
ประมาณหก
โอ
หก้เจ็ดโล
เชียจ่องไม่จ่องนี่จักว่า ยาวกว่าช่องเม็ดเนาะ ว่าหนึงแล้วเอา ก็สองว่าครึ่งเกือบสิสามว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาได้นอนเฮือนซาพงอีกได้นอนคืนนึง นี่ ยังทีมงานคือเก่าเบาพางและอาเฮียง
ไปดี
สบายดี ลองนอนเบิ่งมี เอฟ ซี คอมาว่าคันฝนตกเลยให้มาลีนอนอยู่เฮือนชาวประมงอะนะมาหลบฝน เพราะว่าเขาเบิ่งฝนฟ้ามันมืดมันขรึมบางทีก็ฝนตกก็เลยว่าเขาต้องมาหลบอยู่พี่ก่อน ตอนนี้มาฮอดปึ๊บแล้วได้นกคนละโตวกับบ่เดือนนี่ <laughs> ตอนนี้ลานบ่พิมพ์กำลังไปจับ
บัดนี้เฮาสิขึ้นเทิงๆพู้นบางทีสิหาแลนหรือว่า
พวกงูพวกนี้นะ
ไปการ แม่น
หมูป่า เมื่อนั้นน่ะบ่เฮียงขึ้นไปแล้วเห็น เห็นหอยพานหอยหมูหลายได้ตามห้วยนะหากบ่มีน้ำ คันมีน้ำนี่น่าจะมีสิทธิ์
บ่ได้ไปไสเขาเล่นสงกรานต์เล่นปีใหม่เฮาไปนอนเฮือนชาวประมงเฮาได้หยังกินตอนแรกไปเบิ่งไปติดตามนำกันพี่น้อง
เฮาก็เล่นน้ำคือกันเฮา
<laughs> มื้อเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วแต่บ่ได้มีเบียร์บ่ได้มีน้ำน้ำบอกน้ำบานคือเขา
จนตาแดง โอ้ยน้ำมันน้ำบานบ่กินก็ได้น้ำกินมันบ่ดี
เอามาสองโตไปหาแลนกับเบาพาง เอ้ยมาพะเบาพาง <laughs> มันยังมาเห่าพัง โอ้ มาบ่ทันแล้วไปกับเบาพางตอนแรกมันนี่ไปยิง เบาพางก็จับปืนเฮาก็จับปืนไปยิง บางทีฮอดสิบเอ็ด สิบโมงตอนกลางคืนเลยเฮาลงมาสิไปขึ้นเทิง หามักให้ ที่สุก บางทีเฮาการหนึ่งมาก็เอามาไปนำไปหาแลน ไปหาแล่นก็บ่ได้สิไปหายิงอีกแยกกันไปกับเบาพางเบาพางไปทางหนึ่งเฮาไปทางหนึ่ง ส่วนน้องมาสองโตให้ เบาพางเอาไปบางทีสิพอแล่นเฮาสิไปรับถึงๆได้ยินไก่คัน เวลาเฮาไปยิงเฮาหาอันน่ะมักไห้ที่สุก มักไห้ที่เป็นมาก เฮาใช้เวลาการย่างประมาณ หลักปลายหรือว่าสองหลัก <laughs> บ่แม่นธรรมดาได้ไปบางทีเฮาได้ยิงกระหอกน้อยหรือว่ากระหอกหมอแต่เฮาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เสียงนกกินมักไห้ แซวๆอยู่ บางทีเฮาได้พอก็มักไห้บางทีเรายิงได้กระหอก ไปหาบ่าวพางก่อน คันถ้าเฮาบ่ได้สัตว์หรือบ่ได้นกบางทีเฮาไปกินข้าวตอนเก้าโมงสิบโมงตอนกลางคืนเลย เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงอยู่ จำไว้เด้อพี่น้อง ไม้เปื่อยนะเอาเปลือกมัน เวลาแมงงอดตอดนะใส่ดีเลย ยอมรับ ตัวนี้เป็นยา ต้นไม้เปื่อย ต้นไม้แดง แกนมันคักแต่เปลือกมันเป็นยา เวลาบาดเจ็บ เข้าป่าหรือว่าอยู่ในบ้านออกสวนตัวนี้เป็นยาเปลือกมัน บ่เดือนกับบ่ได้เข้าใจลายแต่สำใดสำหนึ่งเคยใส่แล้ว เปลือกไม้แดงนี่ บ่ได้เอาแกนมัน แต่เป็นอาหารก็ได้เด้ตัวนี้นะ ขูดขูดออก ทางนอกแล้วก็เอาหน่อยนึงทางในนี่เปลือกมันนะ เฮ็ดลาบ ใส่กับกระหอก ลาบ กระแต เฮ็ดลาบได้ บ่เดือนเคยกินมาแล้วนี่ ไม้แดงต้นใหญ่เลย เฮาก็บ่ได้เก่งปานใดเวลา เข้าป่าบ่เข้าใจปานใดแต่พวกน้องๆเวลาลูกๆไปหากินคนประมาณ สี่ห้า คน ได้กระหอกตัวนึงแล้วก็สิอยากสิ สิป่นใส่กับ เปลือกไม้แดงบ่เดือนเคยลอง มี อ้าวอยู่ในบ้านเพิ่นเฮ็ด คือกันกับลาบกระหอกเลย คนประมาณสิบคนนั่นแหละบ่เดือนกิน แต่อ้าวเพิ่นเฮ็ด ถ้าบ่ได้ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องบอก สิบอกให้พวกที่เข้าป่าบ่ได้ฮู้นะ เฮาก็บ่ฮู้หลายดอก เบาพางยังบ่ทันมาเลย ได้ยินเสียงปืนนะยิงหนึ่งนัด จะดังไผไว้ โอ้โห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 ได้ยังได้ยังตอนแรกนี่ฮะฮะสองคนนี่ฮะ สองไอ้น้องได้ยัง โอ้ย <laughs> ได้ยังบ่ มานบ่มานบ่ได้แล่นบ่ฮะ มาให้กินข้าวได้บ่ได้นี่ นี่บ่าวพางก็มาแล้วเฮียนยิงปืนแล้วสองเทื่อนี่ คือได้ยินเสียงปืนยิงยังพัง
ยิงกระหอก
โอ้ ได้บ่
สองบาทบ่ถืก
ตอนนี้เฮากับบ่าวพางยัง บ่บ่ทันกินข้าวเที่ยง ได้ ได้กินแต่ข้าวเช้า บางทีเฮาได้อาหารจังหน่อย ไปกินข้าวอยู่พุ่นเลย หาก็ฮอดหกโมง แปดโมงเก้าโมงจังหน่อยสิลงไปไปการ อยากได้เห็นนี่ อบเห็นนี่คักเห็นอมบ่ได้ช่วงนี้ ชาวบ้านมาหากิน หรือว่าส่วนหลายเขาเอามองมากังมอง ยิงบางหน่อยบ่ได้สามเทื่อยิงค่อยนะยิงสองเทื่อบ่าวพังยิงเทื่อหนึ่งบ่ได้ โอ้ งูจงอางพี่น้องเอ้ย ปอแข็งแรงในชีวิตเลยเห็นนี่ พลึกอีหลี ปู้ใหญ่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  โอ้ประมาณ สี่ห้าโลพุ่น เนี่ยพาตัดหัวมันฟัง ตัวบังดึงดึงเอาเด้อเอาเว้ยตัวไปเว้ยกูเจ็ดเจ้า เออ
อันเห็นนะ รับ
โอ้ ลึกลีใหญ่อันนี้โอ้พี่น้องเว้ย บ่าวพางบริยานโอ้โหโอ้โห ไปพอกับ งูจงอางพี่น้องเออประมาณสี่โลห้าโลนี่แหละใหญ่ลี เบิ่งนะ
แต่เบอ
ชุดใหญ่เลย
แต่เบอร์หรือยังหรือยัง
ตัดออกหัวมัน ประมาณจักโลพัง
ประมาณหก
โอ
หก้เจ็ดโล
เชียจ่องไม่จ่องนี่จักว่า ยาวกว่าสองเมตรเนาะ วาหนึ่งเลยเอา ก็สองวาครึ่งเกือบสิสามวา ประมาณห้าเมตรปลายนี่แหละบ่แม่น ได้บ่ห้าเมตร สามเมตรสามเมตรบ่ฮอดห้าเมตร เอ้ย เออ สิกินข้าว ตั้งใจว่าสิลงสิบเอ็ดโมงก็เลยอยากเข้านึงมาเฮาได้อาหารแล้ว <laughs> ได้อย่างนี้ไปลัดตอนแรง
ได้ นกสามโตวมีนกอิหยังก็บ่ฮู้แล้วก็นกเขา นกอันแล้วได้สามโตว
นี่ ได้กับพาง
อ้าผลึกใหญ่
ครั้งแรกในชีวิตเลย ได้จับงูใหญ่สำนี้เบ้าพางได้จับยอมว่าเบ้าเดือนยาน คันถ้ากับแก่นี่จับได้เฮา ตัวนี้นะโอ้ยอมยอมยอมหมู่บ่ให้กินก็ยอม
จะว่าใหญ่สุดเลยครับนี่นะ
แม่น
ใหญ่สุดเลยครับนี่
ใหญ่สุด ข้อยก็ว่าสี่โลบางทีก็สิสิกว่า
คัน คันตะกี้นี่ได้ละสามสี่ล้านนี่
นี่กระเป๋าหมอพางนี่จนเต็มยัดใส่บ่ได้เจ้าคิดเบิ่ง
ยาวสามวาบ่
แม่น
สามวามาพางผลึกกะลี
โชคอีหลีเด้ไปสายเฮาเบิดสองคนน่ะเบิด แค่นี้ มีอันน่ะดอกกุปูนี่คันแท้จริงคันบ่มีดอกกุปูนี่เฮาเหยียบ อันน่ะ งูจงอาง
เหยียบบ่เป็นหยังดอก
ปีงนก เบาพิมพ์กับไอเฮียงเพิ่นได้นก สิกินปีงนกอีก อะไรอยากเข้าบ่ <laughs> ไปแต่ ประมาณ หนึ่งโมงสองโมงก็เลยอยากเข้า กินปิ้งนกอาหารแลง เฮาบ่ได้ก็หอกก็ ไอเฮียงเพิ่นได้นก มาเด้อพี่น้องกินข้าวนี่ กินข้าวนำกันมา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 หมดคู่สุคน
บ่พิมพ์ว่าคันบ่อีนแล้วก็
อืมมาเด้อ
ติดต่ออีกแล้วอะ
ให้ เฮากินก่อนตะกล้องจับก่อน อืม กินบ่เบิดดอกนกสองตัวบักใหญ่เลยนี่ มาเด้อ คนเด้อกินข้าวเด้อ อืม บ่พิมพ์เพิ่นนอนแล้วกินแล้วแล้วก็นอน
โอ้ยเอ้ย ละเฮอไปเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่โดนติดอกมันยับเลย เขาเบื่อทางละถึงนี่จ้ะ
สมเบอร์เนี่ย
พางเพิ่นมักแจ่วบ่ได้กินได้นกอืม
เพิ่นกำลังมีความหัก
ว่ากินแต่แจ่วก็พออยู่แล้วนี่แจ่วก็คัก ไปยิงบ่ได้ยังเลยเนาะพังเนาะ จมปวมสองคนยิงบ่ได้ ยาและยามือเฮาบ่ได้ ไปยิงไก่ สามหลักหรือว่าสองหลักก็บ่ได้คือเก่า กินข้าวแล้วก็พากันนอนนะแต่ละคนนี่ เฮากับพิมพ์สินอนบ่นี่แหละนี่ มีแอร์เย็นนี่ นอนติดๆกับแอร์เย็นเลยนี่ ติดไว้ทั้งลุ่มมันได้แอร์เย็นทั้งเทิงบ่ได้มีบ่ค่อยมี กินข้าวอิ่มนอนแล้วบ่พิมพ์ เห็นได้พังล่างบ่
โดย
ล่างออกเลือดเลือดเลือด ไปยิงตอนแรงบ่ได้พี่น้อง ได้แต่งูจงอางแต่สำหรับ บ่เดือนบ่ได้กินงูจงอางก็ ก็เอาให้บ่าวพางเพิ่นกิน คันเพิ่นบ่ได้กินปล่อยให้ไปมันไปเลยบ่เอาแต่ หมู่กินเฮาบ่กินคันบ่เอาต้องจำเป็น นี่บ่าวพิมพ์มันนอนเทิงๆชวนเฮานอนเทิง เทิงลุ่ม ผู้เป็นพ่อ เอาขอบใจผู้ติดตามและครับส้มขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอบใจเบิร์ด เอฟ ซี โอกาสหน้าพอใหม่โอเคสำหรับมื้อนี้สินอนก่อน นี่แหละบ่นอนนี่